สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ รถผมเนี่ยวิ่งครบ 30,700 กิโลละนะครับ ก็ มีเหตุที่อยากทำนะครับ ก็คือ จะไปล้างตู้แอร์นะครับ จะไปล้างแบบไม่ต้องถอดตู้นะครับ แบบใช้กล้องส่องนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใช้รถมาหลายคันนะครับ ก็ไม่เคยล้างตู้แอร์แบบใช้กล้องส่องสักคันเลยนะครับ ก็ถือโอกาสนี้เป็นการทดสอบ การล้างแบบนี้กับรถ atto 3 ของเราเลยนะครับ เดี๋ยวจะขับไปแถวนวมินทร์นะครับนวมินทร์เป็นร้านที่ผมเคยล้างตู้แอร์กับรถคันอื่นๆที่บ้านอยู่แล้วนะครับ แต่คันอื่นเนี่ย ล้างแบบถอดตู้นะครับ ซึ่งกระบวนการขั้นตอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะลดกระบวนการ แล้ว มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ลักษณะตู้แอร์ของ atto 3 เป็นแบบไหนนะครับ ระยะกิโล 30,000 กว่ากิโล ที่ใช้ไปเนี่ยมันเขอะขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงร้าน เรียบร้อยนะครับ บอกก่อนนะว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับร้านนี้นะครับ แค่เคยมาใช้บริการกับรถคันอื่น แล้วก็เห็นว่ามันโอเคนะครับ ตอนนี้ช่างเขาก็ เริ่มกระบวนการ ช่างเขาก็จะมุดเข้าไปตรงใต้คนนั่งนะครับ ใต้ลิ้นชักนะครับ ตำแหน่งนี้มันจะมีพัดลมแอร์อยู่ เขาก็จะถอดพัดลมแอร์ตรงนี้ออกมานะครับ ผมก็มีโอกาสได้ถามช่างนะครับ ก็เป็น atto 3 คันแรกนะที่ช่างได้ทำนะครับ ก็ภูมิใจมากนะครับ แต่ช่าง ชำนาญมากนะครับ แล้วก็ บอกกับผมว่า มันลักษณะเหมือนรถ ทั่วๆไปมันไม่ได้ซับซ้อนหรือยากอะไรนะครับ ก็เขาก็ก้มๆเงยๆอยู่สักพักนะ สักพักจริงๆครับผมเผลอไปแป๊บเดียวเนี่ย ไอตัวพัดลมเนี่ยหลุดออกมาแล้วนี่นะครับ เห็นไหมหลุดออกมาอยู่ตรงนี้แล้ว ซึ่งพอ ลองดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าพัดลมเนี่ยมีความสกปรก น้อยนะ ถือว่าน้อยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราก็ไปล้างทำความสะอาดอยู่ดีนะครับ ตรงนี้เราใช้น้ำ ใช้ลมไม่ใช่น้ำนะใช้ลมเป่าล้างออกไปได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ช่างเขาจะเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างตู้แอร์แบบไม่ถอด อุปกรณ์หลักๆก็จะมีกล้องนะครับ ที่มีไฟแล้วก็ส่องที่สามารถส่องเข้าไปในตู้แอร์ของเราได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นหัวที่มีน้ำและน้ำยาฉีดผ่านเข้าไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพของตู้แอร์ ที่เราอยากเห็นนะครับ หลังจากรถวิ่งมา 30,000 กิโลนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงไปดูที่จอกันเลยนะครับ ภาพที่ออกมานะครับ ตัวรังผึ้งจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับของจอตอนนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราดูด้วยตาเราเนี่ย เราอาจจะดูไม่ออกนะครับ แต่ถามจากช่างที่เคยล้างมาหลายๆตู้หลายๆรถแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามีฝุ่นนะครับ มีฝุ่นอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เยอะมาก ก็ เหมาะสมกับเลขที่ขึ้นเลขไมล์ที่ขึ้นนะครับ แล้วก็รถจะมีกรองแอร์กรองแอร์ก็ดักไว้ส่วนหนึ่งนะครับ น้ำเปล่าหรือน้ำยา
มีน้ำยาด้วยครับ
น้ำยาด้วย
ยาก็ใส่ไว้ข้างในนะครับ
นะครับ จากนี้ก็ เริ่มกระบวนการนะครับ เขาจะสอดท่อ ที่มีน้ำและน้ำยาเนี่ยเข้าไปในตู้แอร์ โดยที่ กล้องก็จะคอย ตามไปนะครับ กล้องจะคอยส่องตามไป ก็ต้องใช้ความชำนาญเลยนะครับ เพราะว่ากล้องกับ ตัวฉีดเนี่ยมันอยู่คนละเส้นกันนะครับเขาก็จะค่อยฉีดเข้าไป ในตู้แอร์ ให้ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดเท่าที่ตัวหัวมันจะไปได้นะครับ แต่เท่าที่ผมสอบถามเนี่ยก็คือมันไปทั่วทั้ง4มุมนะ4มุมนะครับ เพียงแต่ว่า ข้อจำกัดที่มันยังมีอยู่ก็เช่น ไอ้ด้านที่เป็นรังผึ้งด้านที่เป่าหาตัวเราเนี่ย อันเนี้ยเขาล้างไม่ได้ นะครับ เพราะว่าท่อมันเข้าไปทางนี้นะครับ เขาก็ล้างอยู่ได้อยู่ด้านเดียวนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าออกมาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ มันไม่ดีเท่าถอดทั้งตู้แน่นอนนะครับ แต่การถอดทั้งตู้เนี่ย มันมีผลกระทบแล้วก็ใช้เวลาเยอะนะครับ ผลกระทบที่ว่าก็คือ มันต้องรื้อเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะรถ ใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกรองแอร์อายุการใช้งาน 10,000 กิโลนะครับ เพราะผมเปลี่ยนกรองเมื่อ 20,000 กิโลที่ศูนย์ฟรีนะครับ อันนี้สภาพ หลังใช้งานมา 10,000 นะครับ เขาก็จะฉีดล้างอย่างเงี้ย ไปจนทั่วนะครับ โดยใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วในประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าละเอียดอยู่นะ ละเอียดทำได้ละเอียดอยู่นะครับ แล้วก็ หลายคนห่วงว่าน้ำที่ล้างเนี่ยมันจะไหลลงในรถไหมนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าน้ำที่ล้างทั้งหมดอ่ะ มันก็จะไหลลงที่ท่อน้ำทิ้งของแอร์ของรถเดิมนะครับ ฉะนั้นในห้องโดยสารเนี่ยจะไม่มีน้ำ ไหลเลอะเทอะเปื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ หลังจากล้างเสร็จนะครับ ช่างมั่นใจว่าสะอาดนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของช่างล้วนๆเลยนะครับ ถ้าช่างที่ไม่ชำนาญดูภาพจากจอเนี่ยไม่ออกว่าไหนมันเลอะอันไหนมันไม่เลอะนี่มัน ก็อาจจะไม่สะอาดก็ได้นะครับนะ แต่เท่าที่ผมดูช่างของที่นี่ทำเนี่ยผม อย่างที่ผมเคยบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าผมล้างรถ ล้างแอร์แบบถอดตู้ที่นี่มาหลายคันแล้วนะครับ การถอดตู้ที่ว่ายากเนี่ยที่นี่ก็ทำได้ดีนะครับ ฉะนั้นก็มั่นใจครับ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการประกอบคืนนะครับ สิ่งที่ต้องประกอบคืนก็มีพัดลมนะครับ ซึ่งเรามาเป่าทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ล้างนะ เพราะว่า เขาไม่ได้เลอะมาก เป่าก็ออกแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบคืนนะครับ หลังจากนั้นก็ลองเปิดแอร์ดูนะครับ ประกอบเสร็จมาเปิดแอร์ก็ได้กลิ่นสะอาดมาเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ก่อนที่จะล้างก็ไม่ได้มีสัญญาณหรือกลิ่นไม่ดีอะไรนะครับ แค่อยากจะลองดูว่ารถวิ่งมา 30,000 กิโลเนี่ย สภาพตู้แอร์เป็นยังไงนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับร้านนี้เลยนะครับ นะ แต่ถ้าใครสนใจที่จะไปทำที่ร้านนี้ก็ดูเบอร์ตามนี้เลยนะครับ นะ ก็ ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ